สำหรับในวันนี้การ coding ไม่ได้เป็นเรื่องยาก อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ค่ะ
ตอนนี้เรานั่งกัน2คนใช่ไหม เดี๋ยวนะครับครูจะให้นักเรียนใช้งานปุ่มนะครับบน micro:bit โดยถ้ากดปุ่ม A จะแสดง เลขประจำตัวนักเรียนคนที่ 1 กดปุ่ม B จะแสดงเลขประจำตัวนักเรียนคนที่2นะครับเอาแค่นี้เสร็จแล้วเราจะ test บนโปรแกรมแล้วก็อัปโหลดลงบนบอร์ดแล้วก็จะตรวจโอเคไหมครับ ขั้นที่1นะครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมนะครับมาตรงนี้เลยหน้าหลักนะครับ มาที่ Basic ครับ ตามครูเลยนะครับ Basic Forward Forward คือการทำงานอย่างซ้ำๆนะครับวน loop นะครับโอเค จากนั้นนะครับ มาที่ Input นะครับ มาที่ Input Input คือการรับค่านะครับโอเค Button A ดึงมา อันนี้ครูจะพักหน้าจอเข้าก่อนนะครับนักเรียนจะได้เห็นชัดๆโอเคไหม นะครับพักหน้าจอเข้าก่อนมาที่ Input นะครับ Button A มาที่อีกครั้งหนึ่งครับ Input Button B เราก็เปลี่ยนสามเหลี่ยมตรงนี้ ปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วในกรณีที่เราต้องการ Copy Block เนี่ยเราจะทำยังไงครับ คลิกขวา Duplicate เป็นการ Copy เห็นไหมครับ ครูก็ไม่ต้องไปหา ในเมนูตรงนี้ สร้างมาทั้งหมด3อันนะครับคือ1นะครับ Button A Button B แล้วก็ Button AB จากนั้นนะครับเมื่อกดปุ่ม Button A ให้แสดงเลขประจำตัวคนที่1 Show Number ดึงมาเลยครับ Block Show Number จากนั้นก็พิมพ์เลขประจำตัวนักเรียนลงไป เลขประจำตัวอะไรครับ2 4 7 9 1เลขประจำตัวนักเรียนมีทั้งหมด5ตัวใช่ไหม ขออภัยครับครูใส่ผิดครูมาใส่บน button A อันนี้ครูทิ้งก่อนดีกว่าเดี๋ยวงง จากนั้น button B ก็ เป็นเลขประจำตัวคนที่2ครูจะไม่ซ้ำกันนะครับ2 9 8 7 0 5ตัว นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะกดปุ่ม AB เนี่ยเพื่อเป็นการรีเซ็ตนะครับเมื่อกดปุ่ม AB ให้ขึ้นรูปหัวใจนะครับ ก็มาที่ Basic Show Icon รูปหัวใจ ทำให้ได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ อัปโหลดลงบนบอร์ดนะครับ ได้ยังเอ่ยไหนดูเพื่อนทำด้วยนะครับ โอเค เมื่อเราทำบล็อกเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็เตรียมไมโครบิตขึ้นมา หันหน้ามาดูคุณหน่อยสิ อันนั้นถ่ายเลยถ่ายเพื่อนเลยครับ เธอมาดูนะครับ ปกติไมโครบิตที่เธอได้มา ถ้ามันใกล้ไปถอยไปด้านหลัง ปกติไมโครบิตที่เธอได้มามันแยกกันใช่ไหมครับ นำสาย เคเบิลนะครับสายเคเบิลไทมาใส่นะครับมันจะมีล็อกของมันนักเรียนนะครับเตรียมให้พร้อมนะครับเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เรามา test ที่โปรแกรมจำลองข้างบนตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับ กดปุ่ม A เลขประจำตัวนักเรียนคนที่1ขึ้นไหมครับ ขึ้น เช็คดูว่าถูกไหม กดปุ่ม B เลขประจำตัวคนที่2ขึ้นไหมครับ29870โอเค เมื่อกดปุ่ม AB เป็นอะไรครับ รูปหัวใจ เมื่อเราเทสว่าโปรแกรมเราใช้ได้แล้วก็นำไมโครบิตมา เสียบครูจะเสียบของครูนะครับนักเรียนก็เสียบของนักเรียน ถ่ายตอนเพื่อนเสียบด้วยนะครับ โอเค เมื่อเสียบเสร็จแล้ว เสียบเสร็จแล้วทำยังไงต่อเอ่ย มา save ครับ save ตรงนี้นักเรียน เราตั้งชื่องานของเราแล้วก็เรา save ตอนนี้มันมี drive micro:bit ขึ้นบนคอมพิวเตอร์หรือยัง มีหรือยังครับนักเรียนไปเช็คที่ This PC นะครับของครูมันไม่มี This PC นะครับ โอเคจากนั้นกดปุ่ม save ของครูอยู่ตรงไหนเอ่ย เห็นไหมครับของครูมันขึ้นมาละตำแหน่งนะครับ micro:bit ที่ This PC นักเรียนก็เลือกไดรฟ์นี้ micro:bit เสร็จแล้วก็บันทึก นะครับเดี๋ยวครูจะหาฐานมาลองให้ดู โอเค เมื่อครู ตอนนี้ครูลงโปรแกรมครูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตต่อกับฐานเนาะเธอจะได้เห็นเพราะว่าสายของครูมันสั้นนะครับ ดึงถอดออกนะครับ เดี๋ยวครูจะไปตรวจทีละคนนะครับ ตรวจเสร็จก็จะปล่อยแล้ว โอเค การต่อ นะครับตรงนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสายเคเบิลนะครับอันนี้เสียบผ่าน นักเรียนงงไหมครับปุ่มด้านหลังคือปุ่มอะไร มันคือปุ่ม reset ใช้ในกรณีที่เครื่องมันค้าง นะครับเช่น ตัวเลขค้างตัวหนังสือค้างเรา reset การทำงานใหม่ๆทดสอบนะครับกดปุ่ม A ดูนะครับ มาไหมครับ มาครับ โอเค กดปุ่ม B เลขอะไรครับ29อะไร87ทำการ reset กด A B พร้อมกันปึ๊บหัวใจไหม หัวใจ ลงมือปฏิบัติครับเดี๋ยวครูไปตรวจทีละเครื่องสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะครับผมได้สอนเรื่องการนะครับใช้งานปุ่ม A กับปุ่ม B นะครับ เมื่อนักเรียนกดปุ่ม A ก็จะแสดง เลขประจำตัวนักเรียนนะครับเด็กๆก็ให้ความสนใจนะครับเพราะว่าเด็กเพิ่งเคยเจอนะครับหรือว่าเจอไม่บ่อยนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะสอนในเรื่องที่มัน advance ขึ้นไปกว่านี้นะครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมได้ใช้งานปุ่มทำให้ผมได้แสดงเลขประจำตัวนักเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนุกมาก ผมเคยเห็นอื่นเขาทำเป็นรถผมก็อยากทำหน้าคุณจะสอน